เป็นนกแก้วเลิฟเบิร์ดซึ่งนกแก้วเลิฟเบิร์ดนี้เป็นนกแก้วปากขอขนาดเล็กที่สีสันสดใสสวยงามมากๆเลยนะเพื่อนๆซึ่ง หนึ่งตัวนี้มีหลากหลายสีมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นหัวขาวตัวสีม่วงปากสีแดงนะเพื่อนๆ สำหรับมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงนกแก้ววันนี้งบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
Wow.
จะมีสายพันธุ์อะไรบ้างจริงๆผมมีมาแนะนำสี่สายพันธุ์ก่อนไปรับชมผมขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับไปชมกันเลย สวัสดีตอนบ่ายครับเพื่อนๆซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงในงบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทซื้อนกแก้วอะไรได้บ้างซึ่งนกแก้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี้ที่ผมจะมาแนะนำมีอยู่สี่สายพันธุ์ที่ สวยๆทั้งนั้นเลยมีแต่สีสันสดใสสวยงามนะเพื่อนๆซึ่งงบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี้น่าจะมีทอนสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงนกแก้วสี่สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่ผมคัดมาหาซื้อตามตลาดสัตว์เลี้ยงได้ทั่วไปเลยนะเพื่อนๆและก็ราคาไม่แพงอีกด้วยนะแล้วก็
Wow.
ผมคิดว่าสี่สายพันธุ์ที่ผมเลือกมานี้ค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายอยู่นะเพื่อนๆมีทั้งนกแก้วขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลางนะในงบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทไปดูกันเลยว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างสายพันธุ์แรกจะเป็นนกแก้วเลิฟเบิร์ดซึ่งนกแก้วเลิฟเบิร์ดนี้เป็นนกแก้วปากขอขนาดเล็กที่สีสันสดใสสวยงามมากๆเลยนะเพื่อนๆซึ่ง หนึ่งตัวนี้มีหลากหลายสีมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นหัวขาวตัวสีม่วงปากสีแดงนะเพื่อนๆนกแก้วเลิฟเบิร์ดนี้จะมีนิสัยค่อนข้างที่จะ ก้าวร้าวไปนิดนึงนะเพื่อนๆสำหรับตัวที่มีขอบตาและไม่มีขอบตาแต่เราจะมาพูดถึงในภาพรวมแก้วเลิฟเบิร์ดนี้จะจิกกัดอยู่ประมาณนึงนะเพื่อนๆถามว่าเชื่องไหมนกแก้วเลิฟเบิร์ดนี้เชื่องมากๆเลยนะในการปล่อยบินอิสระของนกแก้วเลิฟเบิร์ดนี้ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะในส่วนของราคาลูกป้อนก็จะเริ่มที่หกร้อยห้าสิบ
Wow.
บาทขึ้นไปนั่นเองเห็นไหมเพื่อนๆนกแก้วเลิฟเบิร์ดนี้มีสีสันสดใสสวยงามมากๆและขนาดตัวก็ประมาณ ห้าถึงหก นิ้วนั่นเองโอ้ดูดิจะจิกหูอย่างเดียวเลยนี่ ดื้อมากๆในส่วนของอายุนกแก้วเลิฟเบิร์ดนี้อยู่ได้ถึง สิบถึงสิบห้า ปีเลยนะต่อมาก็จะเป็นนกแก้วขนาดเล็กที่ทุกคนนิยมเลี้ยงในห้องพักและคอนโดที่เสียงไม่ค่อยดังตัวกระปิ๊กเดียวและน่ารักมากๆเลยนะคือจะเป็นนกแก้วฟอร์พัดนั่นเองซึ่งนกแก้วฟอร์พัดนี้ก็ จะน่ารักมากๆ แต่นกแก้วฟอร์พัสนี้จะงอยปากหรือในส่วนของหัวก็จะไม่เหมือนนกแก้วเลิฟเบิร์ดนะเพื่อนๆ เขาจะเป็นจะงอยปากเล็กๆ แล้วก็ตัวก็ประมาณเท่าๆกันเลยหางสั้นๆ โดยในเรื่องของสีนกแก้วฟอร์พัสนี้ ก็จะมีสีพื้นฐานอยู่ สีเขียว ขาวและเหลืองอ้อลืมไปมีสีฟ้าด้วยนะ ความยาวของลำตัวก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก นิ้ว ในส่วนของนิสัยนิสัยนี้ค่อนข้างที่จะขี้อ้อน ขี้เล่น ทำตัวน่ารักกระปุกกระปิก เรื่องเสียงนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะเพื่อนๆ เสียงเบา เสียงเบามากๆ เสียงเบากว่าเลิฟเบิร์ดอีก และถามว่าเชื่องไหมนกแก้วฟอร์พัส นกแก้วฟอร์พัสนี้เชื่องสุดในบรรดานกแก้วขนาดเล็กเลยนะเพื่อนๆ แต่ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้เลี้ยงด้วยนะว่าจะมีเวลาฝึกเขาไหม ฝึก call back บ่อยๆนี้เชื่องมากๆแน่นอนและ ใครที่อยู่หอพักหรือคอนโดผมแนะนำเป็นนกแก้วสายพันธุ์นี้เลยราคาก็ไม่แรงด้วย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี้มีทอนแน่ๆเพื่อนๆ และนกแก้วฟอร์พัสนี้ก็สามารถปล่อยบินอิสระได้ดีมากๆเลยนะ ในกลุ่มนกแก้วขนาดเล็ก นกแก้วฟอร์พัสนี้บินได้ค่อนข้างที่จะดีเลย ในส่วนของราคานกแก้วฟอร์พัสนี้ก็จะขึ้นอยู่ตามสีเลยนะเพื่อนๆ ซึ่งนกแก้วฟอร์พัสนี้สีพื้นฐานก็จะเริ่มต้นที่บางทีก็ <coughs> บางร้านก็ หนึ่งพัน บาท บางร้านก็ แปดร้อย บาทขึ้นไปจนไปถึง สามพัน เลยนะ ผมก็อยากจะเลี้ยงนกแก้วฟอร์พัสอยู่นะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้พูดถึง สอง สายพันธุ์ ซึ่ง สอง สายพันธุ์นี้เป็นนกแก้วขนาดเล็ก
Wow.
ต่อมาอีก สอง สายพันธุ์จะเป็นนกแก้วขนาดกลางที่ราคาไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทแน่ๆ สายพันธุ์แรกก็จะเป็นนกแก้ว ค็อกเทลนั่นเองซึ่งนกแก้วค็อกเทลนี้เขาจะมีจุดเด่นที่ไม่เหมือนใครเลยนะเพื่อนๆจะมีแก้มสีแดงและมีหงอนอยู่บนหัวนั่นเอง
Wow.
นกแก้วค็อกเทลนี้ค่อนข้างที่จะ ขี้ตกใจมากๆเลยนะ ในเรื่องของสีสันนี้ที่เราเห็นบ่อยๆก็จะเป็นสีเหลือง สีขาวแล้วก็สีเทานะเพื่อนๆแต่จะมีสีผสมต่างๆอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง เทา ขาวเทาหรือ อาจจะมีสีดำด้วยนะ มาในเรื่องของนิสัยของนกแก้วค็อกเทล นกแก้วค็อกเทลนี้ ถ้าตัวโตเต็มวัยนี้เขาสามารถผิวปากร้องเพลงได้ด้วยนะ
Wow.
แต่อย่างว่าแหละเขาจะผิวปากบ่อยมากๆเลยนะ ถ้าเขาตัวโตเต็มวัยนี้ แก้วค็อกเทลเชื่องไหม นกแก้วค็อกเทลนี้ค่อนข้างที่จะเชื่องอยู่นะเพื่อนๆ
Wow.
ส่วนในเรื่องของปล่อยบินอิสระนี้ ปล่อยบินอิสระนี้ผมเห็นทั่วไปก็ปล่อยบินอิสระอยู่นะเพื่อนๆ แต่เขาขี้ตกใจเขาอาจจะเตลิดหนีเราได้นั่นเอง ถ้าเราฝึก call back ไว้ไม่มากพอหรือไม่เพียงพอในการที่เขาจะ จดจำชื่อที่เราจะเรียกเขาเขาอาจจะบินเตลิดไปที่อื่นได้เลยนะ ในส่วนของเรื่องราคานกแก้ว cockatiel นี้ค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยนะเพื่อนๆในขนาดกลางก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปเลยนะ น่ารักมากๆแล้วก็น่าสนใจมากๆด้วย ต่อมานกแก้วขนาดกลางสายพันธุ์ที่สองที่ผมคิดว่ามือใหม่น่าจะรับมือได้นะ แต่สายพันธุ์นี้บอกไว้ก่อนเลยนะ ขี้ดื้อสุดๆเลย มึนสุดๆเลย แล้วก็อยู่บนไหล่ผมนั่นเอง ให้ทายว่าสายพันธุ์อะไรนี่ นี่เห็นไหมเพื่อนๆ ดื้อสุดๆเลย นกแก้ว green cheek นั่นเอง ซึ่งนกแก้ว green cheek นี้ ในเรื่องของสีนี้จะมีสีค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ แล้วก็มีการเรียกชื่อของสีเยอะพอสมควรเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นสี
Wow.
cinnamon นั่นเองดูดิเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นสีเขียว cinnamon ซึ่งนกตัวนี้ผมได้มาในราคา หนึ่งพัน บาท จริงๆเขาจะมีสีเขียวแล้วก็สีฟ้าด้วยนะเพื่อนๆ ซึ่งสีฟ้านี้จะเริ่มต้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ส่วนสีเขียวนี้จะเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนั่นเอง ในส่วนของสีก็จะมีสีคร่าวๆก็จะเป็น green cheek normal green cheek cinnamon green cheek pineapple ที่เราเห็นบ่อยๆ ก็จะมี blue cinnamon blue normal แล้วก็ blue pineapple ที่เห็นตามตลาดจตุจักรนะเพื่อนๆ
Wow.
ส่วนในเรื่องของนิสัยนี้ <coughs> ผมให้ครบเครื่องเลย ทั้งดื้อ ทั้งจิกกัด ทั้งอ้อน แล้วก็กวนสุดๆเลยนะ กวนนะเพื่อนๆ ถามว่าเชื่องไหม นกแก้ว green cheek นี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะ เห็นไหมผมปล่อยบินอิสระอยู่หน้าบ้านเลยนะ เชื่องมากๆเลยนะ ถ้าเรา
Wow.
มีเวลาฝึกนี้ ถ้าเราอยากปล่อยบินอิสระ เราเรียกชื่อเขาบ่อยๆ แล้วก็ทำสามขั้นตอนในส่วนของการเรียกชื่อให้เขาเดินอยู่บนพื้น แล้วก็การเรียกชื่อให้เขาบินในระดับเอว การเรียกชื่อให้เขาบินระดับสูงๆให้เขาโฉบลงมาหาเรา ถ้าทำได้สามขั้นตอนนี้ เขาจะเชื่องมากๆเลยนะ แล้วก็มีเวลาอย่างน้อยเล่นกับเขาวันละหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงก็ได้ ในส่วนของการปล่อยบินอิสระนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกันนะ ผมปล่อยบินนอกบ้านก็เคยหลุดไปสองครั้งแต่เวลาเราเดินไปเขาเห็นเราเราเขาก็จะโฉบมานั่นเอง ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปนี้เลยที่ผมฝึกเขานั่นเองเพื่อนๆในอ่าในการฝึกนี้ผมจะเริ่มฝึกเขาอายุประมาณ สองเดือนถึงสามเดือนนั่นเอง
Wow.
ในส่วนของราคานี้ผมก็ได้พูดไปแล้วนะ สีเขียวจะเริ่มที่ หนึ่งพัน บาท ส่วนสีฟ้าจะเริ่มต้นที่ หนึ่ง พันสี่ร้อย บาท ซึ่งงบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี้มีทอนแน่ๆนะครับ ทั้งสี่สายพันธุ์นี้จะมีข้อแตกต่างกันค่อนข้างมากเลยนะ ในส่วนของใครที่อยู่หอพักหรือคอนโด ผมจะแนะนำเป็นนกแก้วฟอร์พัดนั่นเอง ส่วนใครที่อยู่บ้านพักหรือมีที่โล่งๆให้เลี้ยงนกแก้วขนาดกลางนี้ผมจะเทใจไปนกแก้วกินชิกนั่นเอง แต่นกแก้วกินชิกนี้ซื้อมาเลี้ยงแล้วทำใจหน่อยนะเพื่อนๆ เพราะว่าขี้ดื้อสุดๆจิกกัดของทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าเลยนะ ผมจะไปเอามาให้ดู ครับเพื่อนๆเมื่อกี้เราก็เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะ ดูโฉมหน้าเลยนี่ เพราะตัวเดียวเลย อืม มันเขี้ยว ครับสุดท้ายนี้ ผมก็จะขอฝากน้องๆที่อยากจะหัดเลี้ยงนกแก้ว สี่สายพันธุ์นี้ที่ผมยกมา อยากจะให้พิจารณาดูว่าเหมาะสำหรับเราไหม นกแก้วสายพันธุ์อะไรที่เหมาะกับเราก็เลี้ยงสายพันธุ์นั้นนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ห้องพักแล้วแบบห้องพักไม่เก็บเสียงแล้วจะเลี้ยง กรีนชีคหรือซันคอนัวนี้เขาค่อนข้างที่จะเสียงดังมากๆนะ และฝากด้วยว่านกแก้วจะเชื่องได้ ต้องมีเวลาที่จะอยู่กับเขานะ วันละ สองถึงสาม ชั่วโมงพาเขาออกไปบินอิสระก็ได้ถ้าเราฝึกเขามากพอแล้ว และถามว่าเลี้ยงง่ายไหม ทุกสายพันธุ์ไม่ได้เลี้ยงง่ายเลย เพราะว่าไหนจะเรื่องของอากาศ อากาศหนาว อากาศชื้นเราก็ต้องกกไฟเขานั่นเอง ไม่ใช่ว่าจะเลี้ยงอยู่ในห้องตลอด ทุกสายพันธุ์ก็เลี้ยงยากอยู่นะเพื่อนๆ แต่ทั้งนี้ที่ผมมาแนะนำหรือมาบอกหรือมาบอกงบในแต่ละตัว ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์สำหรับคนที่ถามนั่นเอง ทั้งนี้ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดกระทืบไลค์แล้วก็กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สี่สายพันธุ์นี้ก็ไปพิจารณาดูนะ งบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี้มีทอนนะครับ ดูมันว่าจืด ดื้อสุดๆเลย
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่